YouTube Channel รุงชัยหัวใจกเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำกรเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจนราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลงราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่30กรกฎาคม2565 ราคาขายส่งผักกาดขาวเรือรุ้ยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด17บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาทราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดส้อยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดหอมจาก ตราดกลางเมืม่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคาขายส่งยอดคณะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นคณะ จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด44บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด44บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระลำปลีเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระลำปลีขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระลำปลีม่วงจากตลาดกลางเมื่อวาน สูงสุด3 5บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด35บาบาทต่อกิโลกร,ร,มลรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดเขียวปรีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด9บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด9บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื่อวาน สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น40บาทราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด36บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกร,รัมราคาปรับลดลง12บาทราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกร,รัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกร,รัมราคาปรับขึ้น15บาท ราคาขายส่งถั่วรันเตาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วรันเตาหวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบัวเบี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น8บาทราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาท ต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งแจงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งแจงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแจงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2งบาทราคา ราคาขายส่งมาราคีนกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งมาราจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมืม่อวานสูงสุด7บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด8บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น100บาทราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาทราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาทราคาขายส่งต้นกระเทียมจาก ตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16 าทต่อกิโลกรัม,มราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาไขยทรงคาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัม,ม,มวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัม,มราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขาแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลก วันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2บาท20สตางค์ต่อลูกวันนี้สูงสุด2บาท20สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด75บาบาทต่อกิโลกรัมราคา ไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่ง กระเทียมไทยแก่กรีบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกขี้หนูส่วนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด240บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด220บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกกะเลียงจาก ตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาทราคาขายส่งพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขายส่งพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เม, Salvador, ley, function, มื่อวานสูงส uh ุด65บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกซุปฮอตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกขี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกขี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรมมัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรมัมราคาปรับขึ้น50บาท ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บบาทราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 85บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรั ราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาท ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อก,กิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อก,กิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาท ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบยี่ราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น30บาทราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 80บาทต่อก oh ิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหัวเจเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตา เมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือพวงไมเด็ดคั่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาท ราคาขายส่งมะเขือล hey ิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเปาะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20 สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือสดิิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคาขายส่งมะเขือมงกันเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด11บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด11บาทต่อกิ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะละกอฮอแลนด์จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด43บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น3บาท ราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักทองคางโคกใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งลูกน้าเต้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งเจ้าอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด17บาทต่อกร,รมวันนี้สูงสุด17บาทต่อกรรมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตรางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกร,รัมราคาปรับลดลง4บาท ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อก,กิโลกร,รัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อก,กิโลกร,รัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด200บาทตอ่นนทตอมัดราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด24บาทต่อมัดราคาปรับขึ้น4บาท ราคาขายส่งนอไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไพวานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้แพร่วกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้แพร่ตรงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกขจรรีดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุดหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดหนึ่งยบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1ิบาทต่อกมวันนี้สูงสุด1ิบาทต่อกมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักขยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1ิบาทต่อกม วันนี้สูงสุด10บาทต่อกรมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักแพวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกรมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรั ปรับขึ้น5บาทราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่15บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 25บาทต่อว so, so, like so, like so, ีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสีมุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่35บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กําแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่35บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กําแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสีมุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กําแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสีมุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่45บาบาทต่อวีราคา ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดสีม่มงเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดสีม่มงเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดสีมงเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดสีมงเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 350บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดสิมุเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่500บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดสิมุเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่700บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดไทยนะครับราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่12บบาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์กลางจากตราดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่จากตราดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์เลกจากตลาดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่25บาทต่อยี่สเบอร์ใหญ่จากตดไทยวันนี้สสููงุดอย่่ที40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์เลกจากตลาดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่300บาทต่อเขงละ7วีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 350บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้สูงสุดอยู่ที่550บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีจบการรายง,งานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับสลาบคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสลาบคลิปนี้สวัสดีครับ